อือขออนุญาตนะครับคุณผี เรามาพร้อมกับรูปปั้น
ต้องขออนุญาตด้วย
เอาล่ะ เราจะวางรูปปั้นไว้ตรงกลางบ้านแบบนี้ อืม เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของเรา เป็นไงทุกคนรู้สึกอุ่นใจขึ้นไหม
พระแม่มารี
ไม่ไม่เลยอะ
อ่า
อ๋อหุ่นตรงไหนล้อจะแตกเลย
อบอุ่นไง อบอุ่น
หลวงพ่อสวดเลย
อันนี้ล้อ
มา ฉันจะเริ่มอัญเชิญ
เฮ้ย
อะไร
ผีอยู่ห้องซ้ายมือ
อะไรอีกอะ
อะไร
ห้องซ้ายมือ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 
เจออะไรเจออะไรครับเจออะไร
มาเป็นมาเป็นตัวหรือมาเป็นอะไร
มามาเหมือนเหมือนผีซาดาโกะเหมือนผีซาดาโกะเลย
ซา
เฮ้ย ผีผู้หญิงเหรอ
ซาดาโก
อุ้ยพี่ไม้หน่วยคอมมานเดอร์ของเรา
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
ตอนนี้เขาพร้อมล่าผีทุกสถานการณ์ เอาล่ะ เราจะตามพี่ไม้ไปทุกคนอย่างน้อยเรามี
ถ้าเป็นซาดาโกะเราต้อง พูดภาษาญี่ปุ่นดิ มองมองเปรี้ย
อ่ะอ่ะ
ซูชิ ซูชิ เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ สาม อี เอ็ม เอฟ สาม
ห้องนั้นเหรอ
ที่นี่เหรอสาม
อี เอ็ม เอฟ สี่และห้า
โอ้โห ห้าแล้ว
โอ้โห มาถึงตรวจเจอ
เฮ้ยเฮ้ย
อี เอ็ม เอฟ ห้าเลย
สิบสอง สิบสอง
แสดง
แถวนี้เปล่า
ยี่สิบยี่สิบพี่
ว่าของต้องสาปอยู่ในห้องนี้แน่นอน
เอาอะไรเอาเอาเอาหม้อไปกันละหม้อหม้อหม้อ
อันนี้หรือเปล่า เอากระมังเอาไป เอากระมังเอาไป
เอาหม้อไปก่อน
เอาไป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 
วิ่ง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 
ขโมยของขโมยของ
เร็ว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 
อุ้ย อี เอ็ม เอฟ ห้า มาถึงเจอเลยอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเคทุกคน กลับเข้าไปในรถ
อ่าผมขโมยของมาแล้ว
อืม มันมันไม่ใช่ผีอยู่นั้นเหรอมันเป็นเป็นของใช่ไหมแน่ใจนะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ของแจมันยี่สิบเลยอ่ะพี่
มา หลักฐานที่เราตรวจเจอเมื่อกี้เนี่ยคือ อี เอ็ม เอฟ ของฉันดังถึงระดับสีแดงเลย
ใช่ครับ ห้าเลยครับ
ห้าเลยเหรอ
คืออีเอ็ม เอฟห้า อย่างแน่นอน
อีเวนห้านะ
ใช่ แล้วเมื่อกี้เครื่องสแกนเนี่ยจุ๊บแจงตรวจเจออะไรบ้าง
ของแจมันขึ้นมายี่สิบเลยอ่ะพี่ แสดงว่ามันน่าจะมีของต้องสาปอยู่แถวนั้นน่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มการหา ฉันขอเอานี่ไปดีกว่า นี่ เผื่อว่าของต้องสาปเนี่ย มันอาจจะต้องใช้กล้องโพลารอยด์ในการจับภาพ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
มันมันเห็นในกล้องมันเห็นในกล้องคุณดูรูปคุณดูรูปคุณดูรูปคือ
ในรูป
รูปเหรอ
กล้องเห็น
เหรอ
กล้องเห็นกล้องเห็น
เฮ้ย
photo photo โอ้โห
กล้องเห็น
เฮ้ยนี่มันรูปซาดาโกะเลย้นี่
โอ
ซาดาโกะนี่ชุด
นะ
ด้วยอ่ะ
นอนนี่
โอ้โห ชุดนอนเป็ดด้วยเอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมตัวเตี้ยจังผีเด็กปะเนี่ย
อุ้ย
ไม่แน่ใจแฮะ
เฮ้ย
ตัวเตี้ย
แต่เรายังไม่เห็นตัวมันเป็นๆ
นายนายนายสวยจัง
ฉันฉันสวดไปแล้ว
เออ
มันเลยออกมาเหรอ
เนี่ยมันเลยออกมาหรือเปล่าเนี่ย You who hunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you come home
ผมส่องให้อยู่ผมส่องให้อยู่
เอ้ย come from
มันมันมีมันมี ghost orb ด้วยนะ
จริงเหรอ You who hunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you come from Let your soul return to the earth Let your body return to the dust So be the will of God ซาดาโกะ
วนอยู่รอบๆตัวมัน
ฉันรู้ว่าแกอยู่ที่นี่ ออกมาเดี๋ยวนี้เลย มาพวกเรา เฮ้ยตอนนี้
โอ้ย
อีเอ็มเอฟ
ไอ้มัน
ดังอีกแล้ว อี เอ็ม เอฟ ดังอีกแล้ว
มันไม่อยู่ห้องนี้แล้วมันไม่อยู่ห้องนี้แล้วไปห้องอื่นแล้ว
โอเค โอเค
มันดังอะไรมันของต้องสาบเหรอยังอยู่เหรอ
อยู่ อยู่ ยังอยู่ห้องนี้ ยังอยู่ห้องนี้ จุ๊บแจงมาหาเร็ว
ของต้องสาปอยู่ห้องนี้พี่ แถวๆเนี้ย
มันเหลือแต่ในกาทรายแล้วเนี่ย
แถวไหน
เนี่ยตรงเนี้ยสิบหก
เหลือแต่ในกาทรายอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผีเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผีเด็ก ผีเด็ก
ตรงตัวตรงตัว
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้นี่ฉันถ่ายรูปเต็มๆเลยอะ
เออ
พี่สัญญาณหายแล้วสัญญาณหายแล้วไม่ยี่สิบแล้วตอนนี้เหลือสี่
เพื่อน ผีอยู่ในห้องนี้ชัวร์ครับผม
นี่ไงนี่ไงจุ๊บแจง
ฮะ
ของชิ้นนี้แน่นอน
ใช่เหรอ
เมื่อกี้หยิบ
นาฬิกาทราย
หยิบแล้วมันออกอะ
เราไปเก็บก่อนละกัน
ไปเก็บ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 นี่ไง
ไปเลยอ้าย
เฮ้ยผีมาผีมาผีมาผี
มันมามันมา
ออกมาเมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องปะ
มาผีมา
โหย
เฮ้ยคุณหยิบหยิบออกมาปุ๊บ
ฉันว่าแล้วของต้องสาปต้องเป็นนาฬิกาทรายอย่างแน่นอนเพราะว่าผีตัวนี้เนี่ยมันหวงของ มันกรี๊ดดังลั่นเลยอะ
โอเค อ่าสัญญาณไม่มีประโยชน์แล้วครับผมมันมันมันไม่มันไม่มันไม่มีสัญญาณเลยอ่ะไม่มีสัญญาณเลยอ่ะ
มันกรีด
ไว้ก่อนไหมอะเผื่อมันมีพี่เผื่อมีตอนหลังนะ
ไม่แน่นะว่าผีตัวนี้อาจจะตายบนชั้นสองก็ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเห็นมันอยู่ในห้องนั่นน่ะ
โอเคโอเค อะไรอ่ะ ใช่มันอยู่ห้องนั้นแหละครับ
มันอยู่ในห้องนั้นตลอดเวลาเลย
เฮ้ยนี่จริงจริง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงจริงจริง
เฮ้ยมันโผล่มาแล้วมันโผล่
เอออยากเล่นกับทุกคนจุงเบย
ผมว่าเราต้องไอ้นี่
โอ้ย
อุ้ย
มันไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย มัน
ผมว่าเราต้องเอา
ฉันว่านะเราเอาหนังสือไปให้นางเขียนไหม
เอากล้องไปวางครับ
เอาดิ
เออ
ถ้าเกิดว่าเป็น
เอากล้องไปวางตะกิด
โอเคโอเค
เด็กเนี่ยอาจจะอยากระบายอะไรบางอย่างให้เราฟังก็ได้ปะ
โอเคงั้นผมโยนกล้องทิ้งก่อนแล้วก็เอาหนังสือไปนะครับ
ได้ครับผม
อี เอ็ม เอฟ เมื่อกี้ห้าแล้วนะคะแป้งจะไม่เอา อี เอ็ม เอฟ ไปแต่จะเอาเป็นเครื่องพูดคุยกับเขาแทนแล้วดูสิว่าเขาจะตอบอะไรเราหรือเปล่าถ้าเราอยากจะคุยกับเขา
เฮ้ย
เพื่อนมากับเราด้วย นะ
Can you hear me?
ปิดไฟอ่ะพี่
เอ้า เฮ้ยเปิดไฟแล้วเอ้า แล้วปิดปิดปิด
Can you hear me? Hello? เฮ้ยเฮ้ยมัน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 จะสิงร่างฉันมันจะสิงร่างฉัน
อุ๊ย
ไหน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 
พวกเราไม่ได้จะมาทำร้ายแกซาดาโกะ
เอาไง
ผมพร้อมยิงผมพร้อมยิง
พวกเราแค่จะมาช่วย Can you write in the book? Can you write in the book?
กำลัง จะ
Give us a sign. เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเพดาน
คือผี
ไหนครับ
มันปีนเหรอ
ไม่ได้หรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันเห็นหัวมันอยู่บนเพดานอะ
โอ้มันห้อยมาเหรอ
น่าจะใช่นะ Can you write the book? Can you write in the book?
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
มันเดินมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดินมาแล้ว
เออยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไป
เฮ้ย
เออแตกควันพูด
โอ้แตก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 
วิญญาณแตกวิญญาณแตกขึ้นไปขึ้นไปหาของต่อ พี่กิตขึ้น
ไปพี่ไปหาของ
เฮ้ยมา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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยพระแม่มารีสีซีดเลยพระแม่มารีสีซีด
เออ
เออจริงด้วยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
พระแม่มารีสีตก
โอ้ยพระแม่ก็ต้านไม่ไหวเราควรกลับไหม
ใคร
พระแม่มารีสีตก
ใครมีสีใครมีสีเทียมไหมเอาไปป้ายหน่อยป้ายสี
โอ้ยดูดิดูดิแสดงว่าตอนนี้เนี่ยมันมันเกาะติดอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านแล้วนะ
เฮ้ย
ใช่
ทุกคน
โอ้ยนี่ไงปรากฏตรงนี้เลย
ตรงนี้เหรอ
มันแวบมาตรงนี้เลยที่เดิมเลย ไปดูไปดูไปดูกล้องก่อนดูกล้อง
เฮ้ย หัวหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
ผีสะเฮ้ย
มันออกทางด้านข้างเมื่อกี้มันแบบว่า The Matrix เลยอะ
แต่ว่าเอาสมุดไปวางไว้ในห้องเหอะพี่กิตพี่อย่าถือเลยเอาสมุดไปวางไว้ดีกว่า
พี่พี่วางไว้ในห้องแล้ว
ไปดูไหม
ไปดิ
หัวหน้าครับ ผมคิดว่าเขาเป็นเด็กเขาต้องหิวขนมปังแน่นอน
อ่าครัวซองเหรอครัวซองให้เผา
ไปดิไปดิไปดิลองดูลองดูซาดาโกะพวกเรามาแล้วพร้อมกับขนมไล่ผี
โอเค
Can you hear me เฮ้ย
เฮ้ยอยู่บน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 
หูยหูย
บนไหนอะ
ได้ยิน แต่หนูไปหาพวกพี่ไม่ได
บนนี้ไง บนนี้ไง
้
เออมันยืนกับหัวอยู่
มันยืนกับหัว
เขาห้อยหัวอยู่เหรอ
Can you write in the book? Can you write in the book? Do something. อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยว้ายว้าย
เฮ้ย
เขามาแล้ว
เออ
ปีนไปไหนวะน่ะโอ้โห
อุ้ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงจั่วบ้านเลยค่ะ
โอ้โหขึ้นไปนู่นเลยอ่ะ
มันปีนบ้านเลยเหรอ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยมันน่ากลัวเกินไป
มันเกินไป
น่า
คุณ
กายกรรมกวางเกา
กลัวพี่
เกิดไปนิดนะ
เครื่องสัญญาณมันไม่ไม่จับสัญญาณเลยอ่ะเพื่อน
น่าจะขึ้นชั้นสองไหม
ไปดิพี่พี่เปิดเลย
อ่ะลองขึ้นชั้นสองเลยดีกว่าปะ
พี่วิ่งเลยไปพี่แป้งพี่แป้งวิ่งพี่แป้งวิ่งมาอยู่ในห้อง
อยู่ห้องซ้ายมันอยู่ห้อง
จริงเหรอ
เออ
ทางซ้ายตามพวกคุณไปแล้วตามพวกคุณไปแล้ว
ปิดประตูปิดประตูอึ๊บ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันตามมาตามมา
เร็ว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 
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ลงมาลงมาลงมา
เหนื่อยพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยอะ
เดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวก็เหนื่อยพี่แป้งพี่แป้งเอ๊ะ
วิ่ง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 
รอก่อน
อยู่ไหนกันวะ
รอก่อน
ลงมา
เออทุบประตู
ลงมาลงมาลงมา
ทุบประตู
นี่เลยน้ำมนต์น้ำมนต์
ไม่ตาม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 
เอาน้ำมนต์สาดมันเอาน้ำมนต์สาดมัน
ไม่มีกระสุนแล้วไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
ขึ้นรถเร็ว
อ้วใครโดน
เออ
เอาแป้งโดนเหรอ
หนูโดนเออวิญญาณร้ายกายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได
มันมีกดออฟบินตลอดเวลาเลยดูกล้องดิ
้
กดออฟมันบินอ่ะ
โอ้โหเหล่าดวงวิญญาณทุกคน
เฮ้ยมันมัน คือเขาโหดมากเลยอ่ะ
ฉันบอกเลยนะว่าไอ้ผีเด็กตัวนี้เนี่ยมันมันร้ายกาจมาก
มันเฮี้ยนเกินไปอ่ะ
ใช่มันเฮียน
แล้วกล้องมันสั่นตลอดเวลาคือแบบจะบอกเลยนะว่ามันเฮี้ยนมากอ่ะ
ใช่
แล้ววิญญาณ
ฉันต้องหาทาง
วิญญาณหัวหน้าอยู่ไหนครับ
อยู่ในบ้านกลับไปได้เลย
ไม่ใช่คุณนะ
เฮ้ยผมเหยียบใครอ่ะอ๋อเหยียบหัวหน้าอ๋อโทษโทษโทษผมก็นึกว่าผมก็นึกว่า
นี่ เอาร่างฉันกลับไปด้วย
เอ้า หัวหน้ามาตายตรงล้อรถทำไมเนี่ย
แล้วหัวหน้าทำไมไม่เอากล้องกล้องถ่ายมันอ่ะ
<chuckles> เออลืม
เอ้า
โธ่เดี๋ยวผมไปยิงให้โชว์ให้ดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมจับหัวหน้าได้ว่ะ
ลากศพขึ้นรถ
หัวหน้ามาห
เออลากลากั
วหน้ามา
จะจับฉันทำไม
เออลากหัวหน้า
หัวหน้ามา
เอาหัวหน้าขึ้นรถเอาหัวหน้าขึ้นรถเอาหัวหน้าขึ้นรถ
เราจะเอาฉันกลับไปด้วยเอาฉันกลับไปด้วย
หัวหน้ามาหัวหน้ามา
เออเอาหัวหน้าขึ้นรถเอา
<laughs>
เออกระชากหัวขึ้น
เอาหัวหน้าหัวหน้าอยู่อยู่อยู่ในส้วมแล้วกันนะ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ลากขึ้นไปลากขึ้นไป
เอาขึ้นไม่ได้เพื่อนขึ้นไม่ได้ขึ้นไป
ขึ้นครึ่งตัวก็ได้ขับรถออกไปเลย
หัวหน้าไปหมักหมักแล้ว
หย่อนไว้ตรงนั้นแหละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มีคนตาย เฮ้ยมันยังกระพริบอยู่ตรงหน้าต่างอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
อ่าบ้านนี้เนี่ยมันจะเป็นบ้านที่มืดมากๆนะคะแล้วก็มันยังมีอุปกรณ์ต่างๆให้ทุกคนได้ใช้กันด้วยนี่อย่างเช่นถ้าเวลาทุกคนหิวแล้วก็ง่วงนอนเนี่ยเราสามารถกินกาแฟพร้อมด้วยน้ำตาลก้อนได้ด้วยนะ
อืมแล้วก็
ไม่ใช่
น้ำ
มีน้ำ
อ้าวนั่นมัน
เกลือ
เปล่าด้วยเนี่ยน้ำเปล่า
น้ำมนต์ เหรอน้ำมนต์เหรอเนี่ยโอ้โฮแล้วนี่คืออะไรครัวซองเหรอ
น้ำมนต์กับเกลือเออ เออครัวซองอันนั้นน่ะกินได้อร่อย
อ่ะ เหมือนเลย
<chuckles> ครัวซองหรือพอเดอริง
เอาไปไล่ผีอันเนี้ยเผื่อผีหิวเอาไปปาให้แล้วผีมันจะหายไป
<chuckles> อ๋อปกติเขาจะขอส่วนบุญใช่เปล่าอันนี้ไม่ต้องขอเลยให้ฟรี
ว้าว
ใช
ขอขวด่
นั่นๆพี่พี่ไมค์โยนเลยนะ
ขอขวด
You who haunt this place You who haunt this place in the name of the Lord I command you to ขออีกรอบ <clears throat> You who haunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you come from Let your soul return to the earth Let your body return
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยดวงวิญญาณสีเขียว
โอ้ หายไปแล้ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่เป็น Ghostbuster ของจริง
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยวิญญาณมันมีหน้าตาด้วยหน้าตาเป็นไงพี่กิต
เออยังไม่ถ่ายรูปเลย
โอ้โฮเฮ้ยเฮ้ยมันตามเราขึ้นมาที่รถ
มันอยู่
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
ไหนก่อน
เฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้
ไม่มีแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว เราสวดเรียกมันมาเลยหลวงพี่
หัวหน้าสิหัวหลวงพี่เหรอ
หลวงพ่อหลวงพ่อ
หลวงพี่ผมขึ้นเร็ว
ฮึบ มา
หลวงพ่อว่าไงครับ
You who haunt this place in the name of the Lord
อะไร
อะไรเงาเงาเงาเฉยเงา
อ้าว
แสงแสงใครใครเดินผ่าน
ตกใจหมดเลย
อย่าเดินอย่าเดินตอนตอนหลวงพี่สวด
<laughs>
หลวงพี่
ใจเย็น
หลวงพี่กรี๊ดลั่นเลย
เฮ้ยตกใจหมด You who haunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you come from Let your soul return to the earth Let your body return to the dust So เฮ้ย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 
ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ยจระเข้จระเข้ เฮ้ยดวงวิญญาณสีเขียว
จระ เขียวอือเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ยมัน
อุ้ย
มันสามารถสแกนได้ครับผมเราเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องสแกนมันนะครับ
ตะไคร่น้ำเหรอ
โอเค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  ฉันว่านะมันแบบ มันดูไม่เหมือนไม่เหมือนคนเลยอะเมื่อกี้เหมือนจระเข้มากกว่า
ใช่
มีใครมองเห็นหน้ามันบ้างเปล่า
รีไหม
ไม่เห็นเห็นก้อนเขียวๆเห็นก้อนเขียว
ไม่เห็นน่ะ